ปีเลื่อน
เอ๊ะอ่ะกลับมาจัดแล้วครับเป็นไงบ้างสำหรับครั้งนี้
โอ้โหคราวที่แล้วนะพี่พีทพาลูกสาวมาดูคราวนี้ก็มาด้วยนะครับแล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเราก็เลยจัดที่ที่มันอพอเล็กหน่อยนะเนท
ใช่ครับ
ต้องถามเนทว่าเลื่อนมาสองปีเป็นยังไงพวกพวกน้องๆไอดอล
บอกเลยนักมวยทุกคนตอนแรกเขาตั้งใจซ้อมตั้งใจเตรียมตัวขึ้นชกโควิดมาปุ๊บต้องเลื่อนแล้วพอมันเลื่อนสี่ห้าเดือนพร้อมแล้วเวฟสองมาแล้วมันต้องเลื่อนไปอีกแล้วมันก็เลื่อนสามรอบกว่าจะได้วันนี้คือผ่านไปเกือบสองปีนะครับทุกคนวันนี้ทุกคนพร้อมเต็มร้อยที่จะขึ้นชกแล้วก็ทำการกุศลเพื่อช่วยเหลือค่ายมวยทั่วประเทศไทยครับ
เออ ใช่แล้วก็ครั้งนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวพี่เบลเพื่อนรักก็ชวนชวนเป็นโปรโมเตอร์ด้วย
ครับผมก็
รู้จักสนิทกันมาก
รู้จักกับเนทมาแล้วประมาณเจ็ดปีตั้งแต่ทำขอบสนามมานะครับพอเนทบอกว่าเฮ้ยซีซั่นแรกมาช่วยแล้วซีซั่นสองมาไหมผมก็เลยบอกว่ามาอยู่แล้วถ้าขอให้เพื่อนเรียกก็มาช่วยงานเพื่อนครับผม
ในในฐานะโปรโมเตอร์
โปรโมเตอร์
ไฟนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าครั้งนี้แม้จะอาจจะไม่ได้มีชื่อแต่เขาเรียกว่า แต่ละคู่แต่ละสนามไม่ได้แบบไม่ได้คนดู เขาเรียกว่าอะไรเดียไม่ได้
จำนวนผู้ติดตาม
อ่าผู้ติดตามจะไม่ได้มากกว่าแต่ผมมองว่าครั้งนี้มันมีหลากมิติ
แน่นอน
มวยไม่ได้มีแบบสมัครเล่นเอาไอดอลมาต่อยกันอย่างเดียวแล้วเรามีตำนาน
เออ
เรามีมวยจริงๆมาประกอบรายการด้วยซึ่งมันก็เพิ่มความน่าสนใจไปอีกแบบครับผม
ใช่
จริงๆคือคัดเลือกนักมวยยังไงบ้าง
อ่าวิธีที่เราคัด นักมวยคือสิ่งแรกความสมัครใจเราเปิดรับสมัครใครที่มีผู้ติดตามอย่างน้อย สองแสนห้าหมื่น สามารถสมัครได้จากนั้นเราก็เลือกเอาว่าโปรไฟล์ใครเหมาะที่จะเป็นคู่ชกกันใครมีประสบการณ์กีฬาบ้างไหมแล้วจากนั้นเราก็ประกบคู่แต่ว่ารอบนี้ที่เบลบอกเมื่อกี้คือเรามีนักมวยอาชีพชื่อดังถ้าพูดถึงณตอนนี้เขามีผู้ติดตามมากที่สุดในประเทศไทยถ้าเป็นนักมวยเขาชื่อสิบหมื่นนะครับโค้ชนายนี่คือครั้งแรกที่เขากลับมาชกในสองในรอบสองปีครับเพราะฉะนั้นตื่นเต้นมากเราก็เลยคัดนักมวยคัดนักมวยอาชีพแล้วก็พร้อมทุกคน
แล้วก็เมื่อวานดูตอนชั่งน้ำหนักทุกคนมาเป๊ะมากแล้วก็คิดว่าไม่ใช่ชกแค่แบบ
ชกโชว์
เล่นๆนะเนาะ
ใช่
ไม่ได้ชกโชว์
เดี๋ยวดู
เต็มที่แน่นอน
เออ
ครับผม
เขาจริงจังกันแค่ไหน
โอ้โห
จริงจังแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกอีกแบบหนึ่งเลือดแตกมีน็อกแน่
เพราะว่าทุกคนกำลังเดือดร้อนนะฮะเพราะว่ารู้ว่าประการนี้มีการแตกแล้วได้ทองเนี่ยทุกคน
เออ
ใช่
ก็จับจ้องไปที่การเอาแตกอย่างเดียวเลยนะ
เออ
การการประกบคู่นี่ยากไหมว่าจะใครจะประกบกับใครอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่สิ่งที่สิ่งที่เราใช้เป็นเป็นหลักสำคัญที่สุดคือน้ำหนักนะครับคือมันต้องเท่ากันเพราะว่ากีฬามวยถ้าคนใดคนหนึ่งหนักกว่าอีกคนหนึ่งเขาก็
ได้เปรียบกว่า
จะได้เปรียบเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดน้ำหนักแล้วก็ผู้ติดตามครับ
อย่างจัดครั้งนี้ก็คือยังอยู่ในสถานการณ์โควิดเรามีมาตรการอะไรยังไงบ้างสำหรับ
ตรวจ เอ ที เค ทุกคนผู้ชมทุกคนพี่ๆสื่อมวลชนก็ตรวจ เอ ที เค หมดเลย ทุกคนที่เข้าสู่ในสนาม เอ ที เค หมดเลย แล้วเราก็ต้องใส่แมสใช่ไหมอย่างเราพวกนี้ก็ใส่ face shield อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รับผิดชอบตัวเองนะทุกคนไม่มีทางถอด face shield นะมีการเว้นระยะมีการให้เท่าที่กฎหมายกำหนด คือแบบเป๊ะอะ
ใช่ครับ
ครับเพื่อให้การชมสบายสบายใจที่สุด
อย่างอย่าง อย่างครั้งที่แล้วคือมูลนิธิบ้านนกขมิ้น
เออแล้วก็มีเนี่ย
บ้านนกขมิ้น
และครั้งนี้คือการกุศลที่ไหน
คือค่าย ค่ายมวยใช่ไหม
นี่
รอบนี้เราร่วมมือกับราชาอุปกรณ์กีฬาที่ที่ทำนวมทำทุกอย่างให้เราแล้วเรากำลังหาค่ายมวยทั่วประเทศไทยที่ประสบปัญหาในช่วงโควิด
อ่า อืม
เพราะเขาต้องปิดเขาไม่มีใครที่สามารถไปซ้อมได้ก็เลยเขาเลือกค่ายมวยต่างๆที่เราจะเอาเงินบริจาคไปช่วย ค่ายเหล่านั้นเอานวมไม้เกียร์อุปกรณ์ไม้เอากระสอบไม้แล้วก็ช่วยเสริมสร้างวัฒนธรรมไทยเพราะว่ามวยไทยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในวัฒนธรรมประเทศไทยก็เลยเราอยากจะช่วยค่ายเหล่านั้นที่ประสบปัญหาในช่วงโควิดครับ
แต่ในช่วงโควิดแต่ละค่ายมวยประสบปัญหามาก
ใช่ครับ
มีค่ายปิดไปเยอะไหมฮะ
เยอะ
เยอะ
แล้วก็พอไม่ได้ซ้อมอ่ะคือเออเขาเรียกว่านวมกระสอบมันเปราะหมด
เสื่อม
พื้นเวทีก็เสื่อมหมดมันใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาขาดก็ไม่มีอุปกรณ์ซ้อมแล้วก็จะไปกันเดี๋ยวเราก็คงทำคลิปนะ
ใช่ครับ
ไปมอบอุปกรณ์อย่างเงี้ยให้กำลังใจเขาอย่างน้อยก็ไม่อยากให้เขาแบบว่าละทิ้งมวยไทยพี่เนทกับพี่เบลเขาบอกว่ายังไงต้องไปช่วยคนพวกนี้ที่เขาเดือดร้อนไปให้กำลังใจกัน
ครับ
อันนี้ก็คือจุดประสงค์หลักของการจัดนี่เลยไอดอลไฟ
เออ ใช่
ใช่ครับ
ใช่
คิดว่ามันจะเป็นรายการที่เป็นหัวหอกที่ทำให้รายการมวยกลับมากลับมาฟื้นฟูคึกคักกันอีกครั้งไหมพี่โจ
ใช่อย่างน้อยที่สุดนะคนที่เขาบอกว่าค่ายมวยที่แบบตามต่างจังหวัดอ่ะเขาไม่มีอุปกรณ์เขาไม่มีทุนแบบเนี้ยใช่ไหมไม่งั้นคนเขาจะเลิกมวยค่ายมวยก็เลิกมวยไปเลิกมวยไปเลิกมวยไปและรายได้ทั้งหมดนะที่ได้รับบริจาคพี่เนทเปิดบัญชีเฉพาะเลยนะเพื่อให้คนบริจาครายได้จากการขายบัตร
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะพี่เนทบอกว่าพี่โจไม่เป็นไรการทำงานเรากำไรขาดทุนไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเงินทุกบาทที่ทุกคนมอบมาการกุศลนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบให้กับให้กับเอ่อเอ่อผู้
แต่ละค่าย
ใช่ต่างๆใช่ครับ
ช่วยเหลือ มวยไทยทั้งหมดเลย
เห็นพี่โจชวนน้องๆมาดูด้วยจากหนังเรื่องอะไร
ใช่
น้องขยับเข้ามาหน่อยกับลูก
นี่ สิบหกห้าวสิบเก้าเดือด
ครับ
ทุกคนเนี่ยพี่เป็นวัยรุ่นยุคแปดสิบ ยุคนี้
โอ้โห
ใช่จริงๆน้องๆไม่ทัน
เออ
ไม่ทันเลยยังไม่เกินเลย
นะ แล้ว แล้วก็นางเอกลูกพี่พีท
อ่ะมีย่าหน่อยมีย่า
ซีซั่นซีซั่นหนึ่งก็มา
เออ
ค่ะ
มาแต่ที่มาซีซั่นสองแต่พี่พีทไม่มา
เป็นลูกสาวมาแทน
เนาะ นี่แหละแล้วเป็นยังไงบ้างหนังสนุกไหมไปกลับไปย้อนกลับไปวัยรุ่นยุคแปดสิบยุคพี่อ่ะเป็นไงบ้าง
อ่ะให้สามคนมายืนอ่ะสามคนให้ไปตรงกลางหน่อยลูก
ก็สนุกมากคือ
อ่ะสามสามขยับไปใกล้ๆกันหน่อยลูก
มาเร็ว
เป็นไงลูก
เดี๋ยว
ก็จริงๆวันนี้ที่มาก็เข้ากับคอนเซปต์ด้วยค่ะ เพราะว่าหนังเรื่องเราจะเกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้เพื่อมิตรภาพค่ะเออใช่
อ๋อ
แล้วก็เลยแบบมาที่นี่ด้วยมาสนับสนุนค่ะ
ใช่
จริงๆจริงๆทั้งสามคนเคยมาดูติดขอบสนามกันอย่างนี้เลยมั้ย
จริงๆหนูเคยมาแล้วครั้งที่แล้วค่ะมันมากๆ มากับคุณพ่อแล้วก็ทั้งครอบครัวเลยค่ะครั้งที่แล้วใช
ใช่
อ่ะแล้วน้องผู้ชาย
่
เราชอบกันเหรอ
สองคนเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างเคยดูมวยติดขอบสนามไหมลูก
เคยดูแต่ในออนไลน์อะครับ
อ๋อเป็นแฟนออนไลน์
ครับ ครับ
แฟนพี่เนท
อยากอยากลองขึ้นชกตอนนี้ไหม
ใช่
อ
เออเนี่ย
เฮ้ย่
าช่วย
คู่กันพอดีเลย
พร้อมพร้อม
เฮ้ย
คู่กันพอดีเลย
พอดีเลย
เดี๋ยวสิ
ใส่นวมเลย
พี่เนทพี่เนทใกล้ขึ้นคู่กันเลยเนี่ยสองคน
เออ ลองต้องลองแล้วมันสนุกกีฬามวยเนี่ย เขาเรียกว่าการต่อสู้เนี่ยเป็นกีฬาที่ที่เอ่อเขาเป็นสัญชาตญาณและเป็นการป้องกันตัว แล้วก็ทำให้เรามีเขาเรียกว่ามีน้ำใจเป็นกีฬาของมิตรภาพ
ค่ะ
เนาะถ้าเกิดคนที่ชอบมวยพี่เนทเนี่ยจากคนที่ไม่ได้เคยเล่นกีฬามวย ชีวิตจะต่อยคนอื่นก็ไม่เคยเลย
อ่าใช่ครับ
แต่พอได้มาซ้อมมวยมาอะไรมวยรู้สึก วันนี้ในชีวิตจิตใจหายใจเข้าหายใจออกเป็นมวย
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อ พี่เบลเหมือนกันชอบกีฬาชอบการต่อสู้เนาะน้องๆเหมือนกัน นะ
เออ
ว่า
ถ้าพูดขนาดนี้แล้ว
นะ
แค่ขำอย่างเดียว
ซีซั่นหน้า เราจะบอกว่า
ขำให้
เอานมให้น้องเลยนมนม
เฮ้ย
เออ
YouTube ไม่ให้เจอดาราเปล่าเออ
เออก็มาดิครับ
เอ้ ย กล้าเปล่า
โอ้โห
มีเนาะเดๆสองวิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอกันหน้าโอกันหน้า
มีแบบนี้ เออนะ
อ่ะให้ให้น้องสามคนฝากหนังว่าหนังเราเป็น
ว่าเออหนังหนังเราเป็นยังไง
ได้
ค่ะก็ฝากหนังเรื่อง
ยากก็ได้หรอ
สิบหก ห้าสิบเก้า เดือดด้วยนะคะ เข้าโรงวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเราตั้งใจเล่นกันมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนชวนเพื่อน ชวนครอบครัวหรือแฟนอะไรอย่างนี้ไปดูได้หมดเลยค่ะ
จริงๆแล้วหนังมันเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับผม
ก็จริงๆแล้วจะเป็นเกี่ยวกับมิตรภาพเพื่อนเลยค่ะ ก็จะส่วนมากจะเป็นเรื่องต่อสู้กันแต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นมิตรภาพเพื่อนกันค่ะ
นั่นแหละ
ไอ้สองคนในในเรื่องสามคนนี้ใครรับบทเป็นอะไรยังไงอ่ะ
เขาเรียกว่าการต่อสู้เนี่ยมันเป็นมิตรภาพจริงๆ
อ๋อ
ค่ะ หนูก็รับบทเป็นปินค่ะ อันนี้รับบทเป็น
ผมรับบทเป็นแชมป์ครับ
อ่า
ผมรับบทเป็นโอ๊คครับ
อ่าเรื่องราวสามคนเนี่ยมันผูกเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกันยังไงอ่ะในในในหนังเรื่องนี้
ค่ะก็จริงๆ หนูอะก็จะเป็นหัวหน้าห้องก่อนค่ะ แล้วก็เอ่อแชมป์กับโอ๊กอะค่ะก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร อันนี้ที่แรกจะเป็นเอ่อคู่แข่งกันนิดหน่อยค่ะแล้วก็ตอนจบก็มาเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่าอ่าครับ
แข่งกันเรื่องอะไรอะแย่งเราเหรอคะ
โอ้ ไม่ใช่ ก็คือจะเป็นเรื่องแบบเพื่อนผู้ชายแบบ อาจจะมีขัดขัดกันนิดหน่อยค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
อ่ะ
ให้พี่โจฝาก
ให้ให้พี่เกี่ยวฝาก
ได้พี่ว่านะจริงๆมาร่วมงานกันครั้งนี้เหมาะเพราะว่า
ค่ะ
สิบหก ห้า สิบเก้า เดือดเนี่ยเป็นของเรื่องการต่อสู้แต่สุดท้ายภายใต้การต่อสู้มันคือมิตรภาพ
ใช่
เลยพี่เชื่อว่าทุกคนที่อยู่บนเวทีนะเขาก็จะมีความห้าวความเดือดความที่แบบว่าอย่างเงี้ยแต่ว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้เนี่ยโคตรเดือด เราก็จะเห็นความเดือดบนเวทีและใครอยากที่จะเห็นความเดือดความห้าวในหนังก็ต้องไปดูสิบหกห้าวสิบเก้าเดือดเห็นไหม
ค่ะ
รายการไอดอลเราพี่เกี่ยว
ใช่แล้วก็ตอนนี้นะใครถ้าเกิดติดตามนะครับ Idol Fight ใครอาจจะดูไม่ทันไลฟ์สดวันนี้ คือเข้า YouTube
ใช่
ช่อง
ไปทางช่อง YouTube Idol Fight Facebook Idol Fight แล้วก็อย่าลืมติดตามเพื่อซีซั่นสามและไม่ใช่แค่ Idol Fight นะครับแต่ว่ามันจะมีอีกงานหนึ่งครับ Idol League ก็คือที่เราจัดฟุตบอลเพื่อการกุศลเหมือนกันนะครับ
อันนี้พี่เบลเป็นยังไงใหญ่กว่าสิบเออ
ก็เลยเตรียมตัว
เป็นไง
เรื่องของ Idol League ก็ของฟุตบอลเนี่ยอยากฝากเลยเพราะว่าอันนี้เป็นโอกาสของเด็กๆเยาวชนโดยตรงนะครับรอติดตามจากเนทพี่โจ
ใช่
แล้วก็ผมเบลขอบสนามเรื่องของ Idol League ปีนี้ครับผม
โอ้โหใหญ่สุดรวมคนออนไลน์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศในโลก
ใช่ครับ
นะวันนี้เราจะเปิดตัวกันบนเวทีนี้
ครับ
นะครับนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนคงดู มวยอย่างสนุกตื่นเต้น
แน่นอนครับ
และดูแล้วอาจจะติดใจซีซั่นหน้าเจอกัน
ครับ
ขอบคุณครับ
นะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมาก
ขออนุญาต insert แป๊บนึงนะครับผม
ขอบคุณครับ
แนนถ่ายรูปด้วยนะ